เป็นต้นตอที่มาจากการเพาะเมล็ดคือเราต้องการระบบของรากแก้วเวลาที่เราปลูกไปแล้วระบบรากและวิธีการหาอาหารของมะม่วงสายพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะหาอาหารเก่งสำหรับวิธีทำนะครับตัดต้นตอเนี่ยเราจะตัดใต้ใบชุดแรกนะครับใช้มีดผ่าตรงกลาง 1-2 เซนปาดส่วนที่เป็นยอดเนี่ยให้เป็นลิ่มก็จะนำไปเสียบที่ต้นตอเลยใช้เทปพันกิ่งพันผูกให้แน่นนะครับนับไปอีก2 เดือนสามารถที่จะปลูกได้เลยทำได้กับมะม่วงทุกสายพันธุ์เลยนะครับการเสียบยอดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับ ผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับสำหรับในวันนี้ครับจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์มะม่วง ด้วยวิธีการเสียบยอดครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดมะม่วงนะครับ การเสียบยอดมะม่วงก็มีข้อดีอยู่ก็คือเราจะได้มะม่วงตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการนะครับแล้วก็สะดวกในการปฏิบัติงาน คือเราสามารถที่จะเอามานั่งทำในร่มแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำได้จำนวนมากนะครับ วิธีการเสียบยอดมะม่วงนะครับสามารถที่จะทำได้กับมะม่วงทุกสายพันธุ์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสำหรับทานผลดิบมะม่วงสำหรับทานผลสุกทำได้หมดครับ สำหรับการเสียบยอดมะม่วงนะครับเราก็จะเตรียมอุปกรณ์มาคือต้นตอสำหรับที่ เราจะเสียบยอดนะครับแล้วก็มียอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับแล้วก็จะเตรียมมาแล้วก็มีมีดสำหรับผ่าแล้วก็เสียบนะครับตัวนี้ก็มีกรรไกรตัดกิ่งนะครับแล้วก็มีเทปพันกิ่งนะครับ สำหรับต้นตอมะม่วงนะครับที่เราจะเอามาเสียบยอดวันนี้นี่เป็นต้นตอที่ได้มาจากการเพาะเมล็ดนะครับก็คือเป็น มะม่วงสายพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ลำต้นเนี่ย ต้องตรงนะครับลำต้นตรงแล้วก็มีขนาดที่สามารถที่จะเสียบยอดได้แล้วนะครับก็คือจะ ประมาณเท่ากับดินสออายุตัวนี้ก็อายุประมาณ1 ปีนะครับ สำหรับการเลือกมะม่วงที่ เป็นต้นตอที่มาจากการเพาะเมล็ดนะครับก็เพราะว่าเราจะมีรากแก้วนะครับคือเราต้องการระบบของรากแก้วไว้ยึด ต้นมะม่วงนะครับเวลาที่เราปลูกไปแล้วนะครับที่เราเลือกเอาสายพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยก็เพราะว่า ระบบการหาอาหารนะครับระบบรากและวิธีการหาอาหารของมะม่วงสายพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะหาอาหารเก่งแล้วก็ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดีนะครับ สำหรับยอดมะม่วงพันธุ์ดีนะครับเราก็เลือกมาจากต้นพันธุ์ที่เราต้องการนะครับคือให้มันตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการแล้วก็เราเลือกเอายอดที่มีขนาดใกล้เคียงกับต้นตอนะครับแล้วเป็นยอดที่พร้อมที่จะแตกตาใหม่สังเกตที่ซอกใบตัวนี้เขาเริ่มจะมีโผล่ขึ้นมานะครับพร้อมที่จะแตกตาใหม่ได้แล้วแต่ข้อควรระวังนะครับตาใหม่เนี่ยอย่าให้ยาวกว่านี้คือถ้ายาวกว่านี้เนี่ยเขาจะเน่าก่อนที่แผลเขาจะติดกันมันจะทำให้ยอดเราเสียแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือต้องตัดมาใหม่ตัดแล้วทำเลย สำหรับวิธีทำนะครับเมื่อเราได้ยอดมะม่วงมาแล้วนะครับเราจะเตรียมยอดก่อนส่วนที่เป็นยอดเนี่ยเราจะริดใบออกโดยใช้มีดเนี่ยปาดออกไปก่อนปาดก้านใบออกไปคือเราจะปาดก้านใบออกให้หมดเพื่อที่จะง่ายต่อการพันนะครับแล้วก็ความยาวของยอดเนี่ยเราไม่ควรจะใช้ยาวเกินไปนะครับเราจะใช้ประมาณไม่เกิน3นิ้วเพื่อที่จะ ลดการคายน้ำถ้าเกิดยาวกว่านี้นะครับก่อนที่แผลเขาจะติดกันเนี่ยก็คือจะไม่มีน้ำเลี้ยงพอที่จะไปเลี้ยงส่วนที่เป็นยอดได้นะครับอย่าใช้ยาวเกินไปเราจะเตรียมไว้ทั้ง3ยอดเลยวันนี้เราจะทำ3ต้นนะครับถ้าเกิดเราวันหนึ่งเราจะทำหลายๆต้นนะครับเราจะทำหลายๆยอดเนี่ยเราสามารถที่จะตัดและเตรียมยอดประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาใส่ถุงพลาสติกใส่กระติกน้ำแข็งไว้ก็คือเราสามารถที่จะไปเก็บมาครั้งเดียวแล้วเราก็ทำให้ได้หลายๆต้นไปเลย หลังจากที่เราเตรียมยอดเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเตรียมต้นตอนะครับคือวิธีการตัดต้นตอเนี่ยเราจะตัดตรงใต้ ใบชุดแรกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่เราจะตัดไปเลยนะครับเมื่อเราตัดยอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้มีดผ่าไปเลยนะครับผ่าตรงกลางผ่าลงไปประมาณ 1-2 เซนคือเราจะเปิดแผลไว้เพื่อเสียบนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาปาดส่วนที่เป็นยอดเนี่ยให้เป็นริมนะครับให้เป็นรูปริมนะครับเราใช้มีดคมๆปาดไปเลยเราจะปาด2ด้านนะครับความยาวก็ประมาณเดียวกันกับแผลที่เราปาดบนต้นตอนะครับเมื่อเราเฉือนยอดเป็นรูปริมแล้วนะครับต่อไปเราก็จะนำไปเสียบที่ต้นตอเลยถ้าเกิดต้นตอกับยอดไม่เท่ากันก็คือมีส่วนของยอดเนี่ยเล็กกว่าเราก็ให้ริมด้านใดด้านหนึ่งชิดกันเพื่อที่ท่อน้ำเลี้ยงเขาจะได้ติดกันหลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้เทปพันกิ่งพันให้แน่นเพื่อที่จะไม่ให้เขาเคลื่อนและอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ให้เขาคายน้ำนะครับไม่ให้โดนอากาศไม่ให้โดนอะไรเราจะพันให้สุดเลยสุดยอดไปเลยนะครับเมื่อเราพันเสร็จเราก็จะผูกให้แน่นนะครับตัวนี้ถือว่าการเสียบยอดของเราเสร็จแล้วนะครับ1ต้นนะครับต้นต่อไปเราก็จะทำเหมือนกันนะครับใต้ใบชุดแรกนะครับ ยอดพอดีให้เป็นริมเสียบลงไปเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันกับต้นแรกเลย ริมด้านใดด้านหนึ่งชิดกันแล้วนะครับเราก็พัน ตัวนี้พันให้แน่นนะครับที่สำคัญเลยก็คือพันให้แน่น พันเสร็จแล้วก็รัดให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะเก็บเข้าเรือนเพาะชำแล้วก็รดน้ำเป็นปกติธรรมดานะครับก็คือเราจะรดวันละ1ครั้งเราจะรอจนกว่ายอดใหม่เนี่ยเขาจะแตกออกมานะครับยอดใหม่เขาเนี่ยสามารถที่จะแตกได้ตั้งแต่3สัปดาห์ถึง1เดือนเขาก็เริ่มจะแตกออกมาแล้วนะครับ เมื่อเราสังเกตเห็นนะครับยอดใหม่เนี่ยเริ่มที่จะแทงยอดออกมาคือเขาจะเป็นสีขาวตรงที่ซอกใบที่เราชี้ให้ดูตอนแรกก็คือถ้าเขาเริ่มจะงอกออกมาแล้วนะครับแตกออกมาแล้วเนี่ยเราต้องมาแกะเทปทาบกิ่งนี้ออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้นะครับคือเราสามารถที่จะแกะเทปออกทั้งหมดได้เลยนะครับ หลังจากที่ยอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะครับก็เราจะใช้เวลาอีกประมาณ1เดือนเพื่อเลี้ยงยอดใหม่เนี่ยให้สมบูรณ์นะครับก็คือเมื่อใบเขาเป็นใบแก่เต็มที่แล้วก็สมบูรณ์แล้วเราถึงจะนำไปปลูกได้ซึ่งระยะเวลาหลังจากที่ยอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วเนี่ยไปถึงระยะนำไปปลูกได้เนี่ยก็ประมาณ1เดือนนะครับจะรวมระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่เราทำวันนี้นับไปอีก2เดือนสามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่การขยายพันธุ์มะม่วงด้วยวิธีการเสียบยอด ด้วยวิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับลองเอาไปปฏิบัติดูสามารถที่จะทำได้กับมะม่วงทุกสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงที่ทานผลดิบหรือมะม่วงที่ทานผลสุกนะครับหากท่านชื่นชอบท่านไปเจอต้นมะม่วงแล้วก็ลองทานลูกดูอาจจะติดใจในรสชาติสามารถที่จะขอยอดมาแล้วก็มาทำการขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดนะครับวิธีการขยายพันธุ์มะม่วงด้วยการเสียบยอดวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ